โอ้โห สวัสดีพี่พี่ FC ชายโอ้กะหญิงแว่นนะครับ ช่วงนี้อพยพไปอยู่ฝั่งโน้นกันก่อนนะครับทุกคน ฝั่งนี้กำลังจะปูเสื่อ <laughs> เนี่ย อันนี้ before เดี๋ยวมารอดู after กันนะ นะ เด็กนะ โอ้ก็ตรงนี้ได้เหรอยายเหรอโอ้ทำไมต้องปล่อยทำไมต้องมาเป่าตรงนี้เหรอยายโอ้ โอ้ยตังไม่อยากให้พวกนี้มันนอนอยู่ไกลเลยตังกะยานเว้ย พวกนี้มันเป็นเสือเหรอ มันมักตะปบอะเว้ย อะไรเงี้ย <laughs> เรื่องเตือนตังนะว่านี่ไปมุดกระโปรงยายทำไมจะเข้าไปหยังไม่หันฮะ อ๋อนี่นะครับทุกคน เนื่องจากว่า เราจะปู PVC ให้เด็กน้อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันเวลาฝนตกมันชอบชื้นขึ้นมานะครับทุกคน ก็เลยจะปูให้เขาได้นอน สบายสบายนะครับ โอ้ละยายทำอะไรล่ะยาย เมื่อกี้พี่แว่นมุดกระโปรงยายทำไมก็ไม่รู้เหรอโอ้เมื่อกี้เหรอโอ้ก็ตกใจหมดเลยแล้วนึกว่าพี่แว่นจะหายไปไหนแล้ว <laughs> เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่นยานเว้ยแม่นี่ไม่จะเห็นอีหยังเลยเว้ย ตูดเดี๋ยวก็หักหรอก แม่นไม่อยากเข่ามันมาท่านในหอนย่ามเข่านอนเลยละแม่แม่ไปปูเร็วๆแม่นสีนอนถาไม่เว้ยไปเหี่ยวกันนะเว้ย เดี๋ยวเรามาดูตอนปูเสร็จนะครับทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โห เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคน เนี่ย เหลือจัดกรงจัดอะไรเข้าที่นะครับทุกคน เนี่ยเด็กน้อย เด็กน้อยนอนรอแล้ว มาให้กำลังใจ กว่าจะทำเสร็จ โอ้ยปวนปันอยู่หันละ มันตีกันใจอยู่ สวยปะยาย สวยอยู่ปะยาย <laughs> นี่นะครับแม่ช้าจังเลย โอ้ก็อยากเข้านอนเหรอโอ้ โอ้ เดี๋ยวให้แม่ ขยับกรงก่อนลูกแม่ทับออกมา โอ้ย อาจจะแม่สิอยากนอนไว้เนาะไอ้คุณนายเนาะ ช่วงนี้เรามีงบประมาณเท่านี้เราก็ปูเท่านี้ไปก่อนนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนมี งบกระเบื้องยังไม่มาตอนนี้งบ เอาคือยางแน่น่ะเนาะบัดนี้เอาคือยางแน่น่ะเนาะบัดนี้ว่ากล้าเหยียบแห้งนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยอ้วนก็ทำไปนะอ้วนนะเดี๋ยวให้แม่สะบัดผ้าให้ก่อนลูก โอ้โห บักหลาได้กงอันได้ห้องไม่บ่ลูก โอ้ก็ไม่รู้จะเดินยังไงเลยล่ะโอ้อุ้ยทำไมมันนุ่มเย็นจังเลยล่ะโอ้ อ้าวเดี๋ยวแม่ก็ทำให้อันนั้น โอ้แม่แค่แข็งแรงเดี๋ยว โอ้แข็งแรงขนาดเลย จะมายิงแม่ เออโอเคพอดีเลยให้แม่ทับหน่อยเดี๋ยวก็จะสีฟ้าเขาได้เถอะ
ถ้าเอานี้อยู่ลาว
ตุย <laughs> ให้ดิเขาตรงไหนล่ะแม่ โอ้ไปเข้าลูกเสร็จแล้วครับ โอ้ไม่อยากนอนในกรงเลยบาดนี้อยากนอนข้างนอกโอ้เสร็จแล้วเหรอแม่เหรอโอ้ โอ้พี่ว่านจะมานะโอ้ก็ข่มขู่ไว้ก่อนเหรอโอ้เดินข่มขู่ไว้ก่อนเหรอ
นี่ออกนอนนอกห้ามนี้อยู่ลาว
เอา พาดิว่าเห็นนะดิกันนอนในกรงดิมันใหญ่เว้ย
นอนที่ตัวเองใช่ไหม
นอนที่ใครที่มันนะลูกคราวนี้ เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาปูให้โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะยายมันสบายตาจังเลยล่ะโอ้
เดี๋ยวพูด
โอ้ยนั่นกว่าสิได้นอนเด้อบาดนี้ว่าสิได้นอนเด้อบาดนี้ เอาเบิ้งบาดนี้เอาสิเฮ็ดจังไดบาดนี้เอา
อ่ะบิ๊กมา
ดิกกี้ผ้าหนูมาแล้วลูก ไปหาแม่เลย โอ้แบบนี้ไม่นอนดีกว่าเหรอปะ มันนอนไม่ได้เลยเหรอแบบนั้นเหรอ มันต้องนอนข้างนอกอะมันสวยดีเหรอโอ้ก็อยากนอนข้างนอกมันสวยทำไมเดินเดินให้มันดีๆดิวัน
ยังไม่ชิน
เดินย่องแย่งย่องแย่งอยู่นั่นแหละ
พัดลมหนูยังไม่มาเลยเนาะ
นี่นะ ดูมันเดินย่องแย่งย่องแย่งก็ได้ <laughs> เดินเหมือนคุณนายจังเลย โอ้ยโอ้ก็รอพัดลมอยู่แล้วว่าทำไมมันนี่มันร้อนจังเลย แล้วอีกนิดนึงจะไปปูให้คุณนาย คุณนายสังกะตัง เนี่ย แล้วเด็กน้อยก็ได้ห้องใหม่แล้วนะครับทุกคน โอ้ใส่ซ้ำนี่ก็เอาไปก่อนเด้อเด้อ หาเงินได้ซะก่อนจะปูกระเบื้องเด้อ ตามงบประมาณไปซะก่อน ผู้ใดเรามาหาคุดที่นอนแว่นแนวนี่เลยคุดไปแล้วก็หนี้เราบักอ้วนนะโอ้ โอ้ยมากินน้ำเหรอคุณนะไปกินน้ำเหรอ อ้าวบาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้อยากไปขุด โอ้ยบ่ได้นอนดอกมือนี่เอา ไปขุดมันทำไมเหรอลูก ให้แว่นบ่มากะแว่นบ่มากแนวนี่แว่นต้องห่มผ้านอนนะเว้ย
มันจะห่มผ้าอยู่แล้ว
<laughs> ห่มผ้านอน
ห่มผ้านอนอยู่แล้ว
<laughs> ห่มผ้านอนอยู่เรื่อยเลยได้อีแว่นนี่ นะดิกนะโอ้แม่ดิกได้ห้องใหม่สวยไหมลูก ให้มันก็ดีสบายละแบบนี้เว้ย มันเอามันสวยดีนะปะวะ โอ้ยจังน้อยก็สินอนห่มผ้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเด้อ น่ะ โอ้ก็เข้าไปนอนสิลูกโอ้ก็อยากนอนข้างนอกเหรอป้าเหรอโอ้มันสวยจังเลยแล้วทำไมมันเข้ากับสีขนโอ้มากเลยเหรอ โอ้ก็นอนตรงนี้ไปเลยเหรอโอ้ยโอ้มันเย็นสบายโอ้เนาะ โอ้ดูทุกคน บอกอ้วน โอ้โหโอ้โหเด็กน้อยนอนแล้วครับ เหลือของพี่ตังนะนี่ เหลือของพี่ตังนะพี่ตังต้องขยับก่อนนะลูก
ว่าหมดแล้ว
โอ้โหของพี่ตังก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน ตังนอนเซลพัดลมเลยโอ้ นี่ ไหนคุณชายโอ้โหโอ้โห โอ้นอนละนอนกันละ วันทำไมไม่เข้านอนในกรงเหรอลูก โอ้ก็อยากนอนข้างนอกหรอมันเย็นสบายดีหรอปะ เนาะคนอื่นเขานอนหมดแล้วน่ะ โอ้ยเนาะ ทำไมหนูไม่เข้าไปนอนในกรง เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทราบมีงบประมาณทุกคน ทำไปก่อน ให้เขาได้นอน แบบไม่ต้องชื้นก่อน นะ เนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้วนะอ้วนนะ เออ คือนอนนอกแต่ว่า คือว่าเขานอนกรงว่าอ้วนว่า โอ้โห <laughs> คุณนายครอบครอง ที่ตรงนั้นเพียงคนเดียว โอเคนะครับโอเคนะครับละโอละโอ